อยากดูวิธีรีดเนยค่ะ วันนี้แม่แหววพาไปดู
ไปวันนี้นะคะ ไปรีดแป้งครัวซองกัน วันนี้เรามีออเดอร์นะคะ ครัวซองแม่แหววก็จะพาเพื่อนๆนะ มารีดแป้งครัวซองกัน อันนี้แป้งโดแม่แหววเตรียมไว้เนาะ โอเค ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เห็นไหมแป้งแม่แหววเย็นมากนะ ตอนจับนี่คือเย็นมาก ปึ๊บ โอเค จากนั้นนะคะ เราจะรีดขยายแป้งไปนิดนึงเพื่อให้มันพอดีกับบล็อกเนยนะ แบบนี้ โอเค ไหน เอาบล็อกเนยมาวัดแบบนี้ก็ได้ง่ายๆเนาะ โอเค คราวนี้ขยายออกด้านนี้ โอเค ลักษณะมันก็จะเหมือนกับแซนด์วิชเนาะ ก็คือเอาแป้งมาคลุมกับเนย ให้มันคลุมหมดทุกด้านแบบนี้ใช่ไหม โอเค เวลาทำบล็อกเนยนะ ทำใส่กระดาษไขแบบนี้ง่ายมากนะคะ เวลาแกะมันแกะง่ายเนาะ เห็นไหม แล้วก็แปะไปเลย นี่นะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ แล้วเราก็จะทำการรีดขยายแป้งกับเนยออกไปเนาะ อันนี้ก็คือวิธีการล็อกนะ ล็อกแป้งกับเนย แล้วก็รีดขยาย ไม่แบบใช้ที่รีดแบบนี้นะคะ ก็คือกดตรงหัว แล้วก็รีดขยายไปเลย ถ้าเราบอกว่าแป้งกับเนยเราถูกนะ ก็คือมันจะรีดขยายง่ายมากนะคะ แป้งแม่แหววเย็นนะเพื่อนๆ แป้งจะต้องเย็นด้วยนะ ถ้าแป้งแบบว่านิ่มนะคะ มันก็จะเนยมันก็จะละลายไวเนาะ นะ ปึ๊บ โอเค เห็นไหมขยายได้ขนาดนี้แล้ว โอเค พยายามให้ความหนาของแป้งมันเท่ากันเนาะ อันนี้ที่เห็นแม่แหววเอียงๆนี่คือเอียงดูความหนาของแป้งนะคะ โอเค โอเค ได้หน้าตาแบบนี้ คราวนี้แม่แหววก็จะทำการนะ ตัดหัวตัดท้ายนะคะ เพื่อตัดแป้งส่วนเกินออกเนาะ แป้งที่มันไม่มีเนย ตัดออก เห็นไหมมันก็จะเห็นชั้นแป้งกับเนยแบบนี้ เป็นเหมือนแซนด์วิชแบบนี้นะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันเนาะ จากนั้นนะคะก็ทำการพับเลยเห็นไหม เราก็จะทำการ พับ4นะคะ หรือว่า double fold นั่นเองนะคะ พับมาแบบนี้ จากนั้นนะคะก็พับตรงนี้มาประกบกัน ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ แล้วก็พับครึ่งอีกทีนึง เห็นไหม ก็ได้แบบนี้เป็น double fold นะคะ โอเค จากนั้นนะคะเราก็รีดขยายไปอีกรอบนึงเลย โอเค รีดด้านนี้ก่อนนะ ปึ๊บ อ่ะ เพื่อนๆ แบบว่าถ้ามุมมันล้างนะ ตัดมุมนิดนึงก็ได้นะคะ นิดเดียว อ่ะ มันจะได้ไม่ล้างตรงมุม โอเค แล้วก็รีดขยายแบบนี้ ให้ได้ความกว้างที่เราอยากได้ก่อน โอเค พอได้แบบนี้นะคะ เราก็ม้วนแบบนี้ จากนี้เราขยายไปด้านยาวแบบนี้เนาะ โอเค อันนี้แม่แบบก็รีดขยายไปเลย เห็นไหม คือถ้าเราทำถูกขั้นตอนอะ เตรียมแป้งถูก เตรียมเนยถูก มันจะรีดขยายง่ายมากนะ เห็นไหม โอเค เห็นไหม ได้หน้าตาแบบนี้ยาวแบบนี้แล้วนะ อ่ะ รีดขยายอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บ โอเค เหมือนเดิมเช็คความหนาของแป้งนิดนึง โอเค จากนั้นก็ทำการ พับ ได้แบบนี้เนาะ แม้ก็จะเห็นเส้นแป้งกับเนยแบบนี้ เวลาที่เราจะรีดให้ดีนะ มันต้องเห็นเส้นแป้งกับเนยแบบนี้ก็คือขั้นตอนการรีดของเราโอเค เนยไม่ละลายเห็นไหม วิธีจะเช็คนะคะว่าเฮ้ยเรารีดแป้งโอเคไหมเพื่อนๆเช็คแบบนี้เห็นไหมเวลาตัดดูจะเห็นเส้นแป้งกับเนยสลับกันเป็นชั้นๆแบบนี้ก็คือเนยไม่ละลายผสมไปกับแป้งเนาะอันนี้ก็คือ รีดแป้งโอเค เดี๋ยวเราก็จะทำการพับเลย จากนั้นนะคะเราก็จะทำการพับเนาะ ดูสิ รอบนี้เราทำการพับเศษ1/3นะพับมาแบบนี้ อันนี้เอามาแปะนิดนึงดีกว่า แล้วก็พับปึ๊บแบบนี้ เห็นไหมก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เสร็จเรียบร้อย นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยเป็นยังไงบ้างเอ่ยง่ายมากๆนะคะรีดแป้งครัวซองอันนี้เราก็พักแป้งไว้ก่อนนะเพื่อเตรียมในขั้นตอนของการ final ชีสแล้วก็รีดขึ้นรูปต่อไป
สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะที่สนใจเรียนทำครัวซองกับแม่แหววนะคะ เข้าไปดูกันได้นะ สอนทำแบบ homebake มากกว่า 15 แบบสูตรความอร่อยระดับมิชลินสตาร์ใครได้ทานรับรองว่าติดใจอย่างแน่นอนค่ะ